สวัสดีครับขยี้ข่าวทอล์กกับผมยุคลวิเศษสังผ่านทางช่องจาม ดอท คอม ทุกค่ำคืนของวันศุกร์ตอนสองทุ่มนี่เป็นสัปดาห์ที่สองติดต่อกันนะครับที่เราไม่มีแขกรับเชิญเพราะอยู่ในช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็จะมาวิเคราะห์สถานการณ์ด้วยตนเองนั้นให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบวันนี้ผมมีสามเรื่องแต่เป็นสองเรื่องใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือตัวเลขการระบาดของโควิดณขณะนี้กับสถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยว่ามันจะเดินไปสู่จุดไหนอย่างไรมันดีขึ้นไหมหรือว่ามันแย่กว่าเก่าแล้วภาครัฐเนี่ยมีวิธีการคิด เพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์อย่างไร สอง อันนี้ห้ามพลาดเป็นเรื่องของมาตรการเยียวยาวันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ วันศุกร์แล้วตามที่คอรอมออนุมัติก็คือว่ากระทรวงการคลังเนี่ยคุณต้องไปคิดมาให้ได้ ว่าคุณจะเยียวยาประชาชนภายใต้โจทย์ที่นายกรัฐมนตรีให้ไปก็คือ สามพันห้าร้อย บาทสองเดือนรวมเป็น เจ็ดพัน เนี่ยยังไง เสาร์อาทิตย์หมายถึงวันพรุ่งนี้วันมะรืนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากระทรวงการคลังเขาจะ ทำงานหรือเปล่านะ ต้องพูดกันตามตรง ที่ผ่านมาผมต้องใช้คำว่าค่อนข้างผิดหวัง กับกระทรวงการคลัง ที่ action ในเรื่องที่สำคัญอย่างกรณีของเราไม่ทิ้งกันรอบก่อนเสาร์อาทิตย์หยุดนะฮะ รอบนี้ผมไม่แน่ใจ แล้วก็จะมาวันจันทร์วันจันทร์ ก็เหลือเวลาทำงานจริงๆนะครับ สามวันแต่ถ้าตัดวันหยุดออกเหลือวันเดียว ป่านนี้ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยครับ ว่าจะทำกันอีท่าไหนอย่างไรแต่อาจจะมีมาบ้างที่ เริ่มเปิดเผยออกมาแล้วเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแล้วเรื่องสุดท้ายเป็นดราม่ากรณีของโครงการปลูกป่า ของพลเอกประวิตรแล้วก็มีฌอนจนกลายมาเป็นประเด็นดราม่าลามไปถึงเรื่องการเปิดรับ ช่วยทีมดับไฟป่าทางภาคเหนือวันนี้มันมีคนก็ออกมาเปิดเผยว่าต้นไม้ที่ปลูกนั้นเนี่ยมันสร้างภาพหรือเปล่า ทำไมต้นไม้มันเหมือนกับตายไปหมดแล้วไม่มีใครสนใจ ไม่มีอินฟลูเอนเซอร์คนดังๆที่ไปรับงานทีละหลายหมื่นทีละเป็นแสน ไปปรากฏตัวเลยอะไรมันเกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ก่อนอื่นนะครับผมพูดถึงสถิติก่อน วันนี้ติดเชื้อหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะฮะคุณผู้ชมคุณผู้ชมฟังผมนะ สถิติเนี่ยให้ดูสี่ข้อนะ ทุกวันนี้ตอนสบครายงานเขาจะบอกสถิติก้อนใหญ่ก่อนอย่างวันนี้หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้วหลังจากนั้นเขาจะซอยลงมาสี่หัวข้อซึ่งสำคัญมาก หนึ่งก็คือคุณผู้ชมตัวเลขแรกก็คือคุณผู้ชมคือผมคือใครต่อใครหลายๆคน ที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเอ้ยจะเสี่ยงไหมวะเอ้ยไปตรวจดีกว่าเอ้ยไม่ไปตรวจรอกักตัวเอง ก็คือพวกเรานี่แหละ ปรากฏว่าจากหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเนี่ยที่เป็นพวกเราวันนี้แปดสิบเอ็ดนะ เมื่อวานเจ็ดสิบกว่า วันซืนเก้าสิบ จากเมื่อปลายปีจนถึงต้นปีร้อยกว่าตลอดนะครับติดเชื้อในประเทศเนี่ย ก็คือกลุ่มของพวกเราเนี่ย มันดีขึ้นครับ มันดีขึ้น เอาความจริงมาพูด อย่าพูดเอามัน ที่จะทำให้ปั่นข่าวแบบว่าโอ๊ยมันต้องแย่ตลอดเวลาไม่ใช่นะครับ ดีขึ้นนะครับหมอทวีสินก็ยอมรับว่าดีขึ้น ในสัปดาห์ที่สองของปีใหม่หรือว่าเดือนมกราคมนะเหลือเลขหลักสิบละ หลักสิบละในประเทศ สองเป็นการตรวจเชิงรุกครับเชิงรุกที่ว่านี้ไม่ได้เชิงรุกเฉพาะสมุทรสาครนะ ไปกันหลายจังหวัดในพื้นที่สีแดงก็คือบุกไปตรวจเลยคุณจะสงสัยคุณไม่สงสัยอ่ะเราจี้ไปหาคุณเลยโดยเฉพาะชุมชนพม่า วันนี้เจอมาอีกเจ็ดสิบสามไอ้ตรงนี้เนี่ยยิ่งตรวจยิ่งเจอไม่ต้องตกใจ เพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องทำดีกว่าให้เชื้อเนี่ยมันไปซ่อนอยู่ตามจุดต่างๆตัวเลขช้อยที่สองยิ่งตรวจยิ่งเจอยิ่งเจอแสดงว่ายิ่งทำงานยิ่งจริงจังนะครับ สามก็คือคนลักลอบเข้ามาคุณผู้ชมเชื่อไหมจนถึงทุกวันนี้เนี่ย คนพม่าก็ดีหรือคนเขมรก็ดีที่ลักลอบเข้ามาตามแนวธรรมชาติเนี่ยมีไหมมี มี มันเป็นธรรมชาติของ พื้นที่ที่ติดกัน ฝั่งกัมพูชา ฝั่งพม่า ใครเขาก็อยากเข้ามาในประเทศไทยเพราะบ้านเราเนี่ยมันมีงานให้ทำ มันมีรายได้บ้านเราเนี่ยเป็นเงินเป็นทองไงคุณผู้ชมนึกออกไหมครับ เพราะนั้นเนี่ย ด้วยอุปสงค์อุปทานความต้องการเนี่ยเขาอยากมาอยู่แล้ว แล้วมันดันมีคนเห็นแก่ตัวที่เป็นนายจ้างบ้านเราเนี่ยดันไปรับไง แต่การรายงานว่าวันนี้มีคนต่างด้าว หนีเข้ามาแล้วจับได้แล้วติดเชื้อ มันสำคัญตรงนี้เข้ามากี่คนต่อวันเราไม่รู้แต่ตอนสบครายงานก็คือเข้ามาแล้วเนี่ยติดเชื้อ เขาก็เลยแจ้งวันนี้สิบสามคนตัวเลขนี้ดีไหมดีครับต้องยอมรับความเป็นจริง ว่าถ้ามันจะเข้ามาแต่ก็ต้องจับให้ได้แสดงว่าจับได้ แสดงว่าจับได้ ถ้าบอกว่าเป็นศูนย์เนี่ยมันจะน่าสงสัยมากกว่าไหมคุณผู้ชมคิดว่า พอนึกออกไหมครับเป็นศูนย์ที่ว่านี้ก็คือคุณไม่ไปจับหรือคุณพาเข้ามา หรือคุณไม่รู้ แต่การที่คุณบอกว่ามีเข้ามาสิบสามเนี่ยแสดงว่าเออมันมีการทำงานเพราะในโลกความเป็นจริงคุณผู้ชมครับคนพม่าคุณผู้ชมจำข่าวเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนได้ไหมครับที่บอกว่ามีกลุ่มสมาคมของพม่าเขาออกมาโวยอ่ะ ว่ามีคนพม่าอีก หกหมื่น คนน่ะอยากเข้าไทยอ่ะ แต่โทนปฏิเสธออกไป คุณผู้ชมคิดว่าคน หกหมื่น คนเนี่ยอยู่ๆเราไปบอกว่าเอ้ยอย่ามานะคุณผู้ชมก็ฟังไหม มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับที่เขาจะฟังเพราะว่าทางฝั่งนั้นเขาก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงเหมือนกัน เขาก็อยากเข้ามาเพราะนั้นเนี่ย จับได้สิบสามคนและกลุ่มสุดท้ายเขาเรียกว่า State Local Alternative Quarantine ก็คือการที่จะขอเข้ามาในประเทศอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ปัจจุบันนี้ไม่ว่าคุณจะมาจากประเทศอะไรก็ตามแต่คุณต้องถูกกักตัวสิบสี่วัน ถ้าคุณบินมา คุณก็ไปเลย State Quarantine สถานที่กักตัวที่รัฐจัดให้ หรือถ้าคุณบอกว่าไม่อยากอยู่ของรัฐคุณเป็นคนมีสตังค์ คุณก็ไปบอกรัฐว่าอยากอยู่ alternative state quarantine alternative เนี่ยจะเป็นโรงแรมหรูพวกระดับห้าดาวขึ้นไป นะครับ ส่วน local เนี่ยก็คือที่ต่างจังหวัด ยกตัวอย่างเช่นคนไทยไปทำงานที่พม่าแล้วจะไปทำงานอาชีพอะไรก็แล้วแต่เลยนะ เขามีสองทางเลือกจะกลับไทยหนึ่งก็คือเข้าสู่ระบบ local quarantine มารายงานตัวตรงด่านเลย บอกพี่คะหนูขอเข้าประเทศหน่อย เขาก็จะพาไป local อย่างโรงพยาบาลแม่สอดแบบเนี้ย หรือประเภทที่สองก็คือพวกหนีเข้ามา ตามช่องทางธรรมชาติ นะครับเพราะนั้นเนี่ยจากสถิติตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะฮะมันดีขึ้น พอมันดีขึ้นปุ๊บเนี่ยสบคบอกว่าเดี๋ยวหลังวันที่สิบแปด สิบเจ็ด สิบแปดจนถึงสามสิบเอ็ดเนี่ย เราจะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะก็คืออาทิตย์หน้าแหละคุณผู้ชมครับนี่อีกไม่กี่วันเนี่ย จะมาดูกันอีกรอบหนึ่งว่าจะสามารถผ่อนปรนมาตรการได้บ้างหรือไม่ต้องยอมรับนะครับบรรดาผู้ประกอบการร้านค้าร้านอาหารเนี่ย เขาได้รับผลกระทบมาก เขากระทบยอดขายเขามีลูกน้องที่ต้องดูแลก็รอลุ้นอีกสัปดาห์นึงนะครับนี่สบครับปากแล้วโดยส่วนตัวผมก็เชื่อว่าตัวเลขจะน้อยลง เพราะ คนไทยให้ความร่วมมือ เพราะคนไทยให้ความร่วมมือ อาจจะมีบ้างมันก็ธรรมดานะครับในสังคมมีคนดีมันก็ต้องมีคนไม่ดีมีคนปฏิบัติตามกฎก็จะต้องมีคนแหกกฎนี่เป็นกฎของโลกเลยครับเป็นธรรมดา คนเห็นแก่ตัวมันมีอยู่แล้วคนแหกกฎมันมีอยู่แล้วแต่ในสภาพรวมเนี่ยผมว่ามันดีขึ้น โดยส่วนตัวนะครับส่วนเรื่องของ สถิติผู้ติดเชื้อหมายถึงผู้ป่วยนะครับที่มีการพูดถึงโรงพยาบาลสนามนู่นนี่นั่นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับเรามีผู้ป่วยทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ คนนะ เวลาเรารายงานว่าเป็นหมื่นเป็นหมื่นเราอาจตกใจแต่จริงๆเนี่ยเรารักษาหายไปแล้วเนี่ย แปดพันสองร้อยแปดสิบแปด คนนะครับ เหลือผู้ป่วยเนี่ย สามพัน เหลือผู้ป่วย สามพัน ศักยภาพของโรงพยาบาลใน หลายจังหวัดเอาอยู่นะครับ จะเหนื่อยหน่อยก็โดยเฉพาะที่สมุทรสาครกับระยองชลบุรีอะไรแบบเนี้ย จังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อหลายร้อยหรือว่าเป็นหลักพันคนก็จะเหนื่อยกันหน่อย นะฮะ แต่เราก็ต้องพูดว่าจริงๆเหลือเหลือที่ป่วยอยู่ สามพัน รักษาหายไปก็เยอะเสียชีวิตไปหกสิบเก้าคนนะครับสองคนล่าสุดที่เสียชีวิตก็เป็นคนอังกฤษกับพ่อค้าคนไทยนะครับที่เสียชีวิตกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ย การระบาดของโรค ผมถึงพูดมาโดยตลอด ไม่พ้นมือคนไทยหรอกครับ ไม่พ้นมือคนไทย นะ ส่วนจะให้เครดิตรัฐบาลไหม ผมไม่ถึงขนาดนั้นนะนี่ผมเรียนตามตรงนะ มันเป็นเรื่องกลไกสำคัญมันไม่ใช่การออกคำสั่ง มันคือการทำงานของคนไทย ร่วมกัน นะ เพราะนั้นเนี่ย แนวโน้มมันดีขึ้นไม่มีอะไรเกินมือพวกเราหรอกนะเราทำได้เพียงแต่ว่าต้นเหตุที่มันเกิดขึ้นรอบนี้อย่าลืมครับขบวนการขนแรงงานเถื่อนเจ้าหน้าที่ทุจริตบ่อนการพนัน เมื่อไหร่จะจับได้ นึกออกไหมฮะเมื่อไหร่จะจับได้นะครับอันนี้เป็นตัวเลขผมผมเล่าให้คุณผู้ชมฟัง ทีนี้มาดูเรื่องของมาตรการเยียวยา มาตรการเยียวยา ต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ เอาความคืบหน้ามาบอกเท่านั้นนะ ยังสรุปไม่ได้เพราะเขาก็ยังสรุปไม่ได้เขาคิดไม่ออก เชื่อผมสิเขาคิดไม่ออกวันก่อนประชุมกันแล้วมีรายงานข่าวเล็ดลอดออกมาไปทะลึ่งตึงตังกันนะครับไปพูดกันถึงขนาดที่ว่าจะจ่ายเฉพาะพื้นที่สีแดงเนี่ย ผมใช้คำว่าเลอะเทอะเลยนะครับทะลึ่งเลยนะครับถ้าทำกันแบบนั้นเนี่ยไม่เข้าใจสภาพข้อเท็จจริงที่มันเป็นอยู่ณขณะนี้ผมพูดแล้วพูดอีกนะครับผมยกมาหนึ่งจังหวัดมุกดาหารไม่มีคนติดเชื้อสักคนไปดูตลาดอินโดจีนตลาดเบอร์หนึ่งของจังหวัดเนี่ยที่อยู่ติดกับน้ำโขงเนี่ย เงียบขายอะไรไม่ได้เลย นั่นคือจังหวัดที่ไม่มีคนติดเชื้อ เพราะนั้นคุณเอาอะไรมาวัด คุณเคยไปดูหรือเปล่าว่าชาวบ้านเขาอยู่กินกันอย่างไรหนี้สินก็เป็นอย่างไร สังคมปัจจุบันเป็นสังคมบริโภค เป็นสังคมทุนนิยม ไปเปิดดูตัวเลขหนี้ครัวเรือนสิครับปีนี้ บอกว่า เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จ่อคอหอยอยู่ ไม่ใช่น้อยๆทุกคนมีหนี้สินทุกคนมีภาระนั่นแหละว่ากันง่ายๆ เอาความคืบหน้าล่าสุดคุณผู้ชมครับ ที่เขาคิดออก เขาคิดออกก็คือกลุ่มแรกได้แน่นอน สิบสี่ล้านกว่าคน ประมาณสิบสี่ล้านสาม สิบสี่ล้านห้านี่แหละประมาณนี้ผมตีกลมๆเอาว่าสิบสี่ล้านนะ ก็คือกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ กลุ่มบัตรคนจนนะว่าเป็นภาษาบ้านๆนะ ทุกวันนี้บัตรคนจนได้เงินเพิ่มอีกเดือนละห้าร้อยสามเดือนนะมกรากุมภามีนา เงินจ่ายเอาให้ไปจ่ายนะครับ ห้าร้อย สามเดือน แล้วจะได้อีก เจ็ดพันห้าร้อย เฮ้ยจะได้อีกจะได้อีกเอ่อ เจ็ดพัน ได้อีก เจ็ดพัน มกราผ่านไปแล้วแสดงว่ากุมภา มีนาท่านได้อยู่แล้วพันหนึ่งท่านบวกของใหม่ไปอีก เจ็ดพัน ท่านได้รับ แปดพัน หลายคนอาจจะรู้สึกเริ่มเริ่มละเริ่มมีคำถามแล้วว่าเฮ้ยทำไมกลุ่มนี้ถึงได้รับการดูแลมาโดยตลอดใช่ครับเขาเป็นกลุ่มคนจนที่รัฐบาลเขาจัดเกรดเอาไว้ ว่ากันตามตรง แต่เราถามรัฐบาลนะ ไหนๆก็ต้องพูดนะครับพี่น้องบัตรคนจนอย่าโกรธอย่าเกลียดกันนะครับ เราจะให้กันแบบนี้ไปอีกกี่ชาติ เขาจะไม่มีโอกาสยืนด้วยลำแข้งเขาจะไม่มีโอกาสลุกขึ้นมาทำมาหากินเหมือนคนไทยคนอื่นๆ เขาจะไม่มีโอกาสที่ก้าวไปข้างหน้าเหมือนคนไทยคนอื่นหมายถึงว่าเราต้องดูแลกันแบบนี้ และจะเป็นกลุ่มคนที่ได้รับการดูแลตลอดอย่างเงี้ย ผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดีกับท่านนะครับแต่ผมต้องพูดความจริง ว่าเราจะอยู่กันแบบนี้ไปอีกกี่ปี นึกออกไหมฮะอ่ะอันนี้คือกลุ่มแรกอันนี้คือกลุ่มแรกสิบสี่ล้านคนรับไปเลย รับไปเลย กลุ่มที่สองมันแยกได้เพราะมันมีการลงทะเบียนไปแล้วก็คือกลุ่มคนละครึ่ง คนละครึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ เอาหลักก่อนนะ แต่มันมีการลงทะเบียนเอาไว้ไง มันมีการลงทะเบียนเอาไว้คนละครึ่งอ่ะตีรวมไปเลยเพราะว่าเดี๋ยวปลายเดือนเขาจะเปิดอีกล้านหนึ่งกลุ่มกลุ่มเก็บตก ก็สิบห้าล้านคน คนที่จะลงทะเบียนคนละครึ่งได้ ต้องไม่ใช่กลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐ นึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นคนละครึ่งกับสวัสดิการไม่ทับกันแน่นอน สวัสดิการสิบสี่ล้านคนละครึ่งสิบห้าล้านแต่ความยากของคนละครึ่งที่ว่านี้เนี่ย รัฐมนตรีคลังบอกว่าจะให้เฉพาะ คนที่มีรายได้น้อยนะ คนละครึ่งเนี่ย มี ข้าราชการ มีคนประกันสังคม มาตราสามสิบสาม และมีลูกจ้างพนักงานรัฐวิสาหกิจเนี่ยอยู่เป็นจำนวนมากนะ ซึ่งสามกลุ่มนี้ เขาเอาออก ต่อให้คุณจะคนละครึ่งอ่ะแต่ถ้าคุณเป็นข้าราชการลูกจ้างพนักงานวิสาหกิจเป็นประกันสังคมมาตราสามเขาเอาคุณออกจากสิบห้าล้าน เท่านั้นไม่พอนะคนที่เหลือเขาบอกว่าเขาจะดูว่าคุณเป็นคนมีรายได้น้อยหรือเปล่าผมก็ถามกลับไปเพื่อให้เป็นการบ้านเอาอะไรวัด รู้ได้ยังไง ที่ไปพูดถึงขนาดที่ว่าจะไปดูเงินในบัญชีเนี่ยเอ้ยเอาจริงนะเอากฎหมายอะไรที่นักการเมืองเนี่ย ไปดูเงินในบัญชี ของประชาชนได้ ผมไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่านะครับ เพราะตอนที่สรรพากรเนี่ยจะขอดู ยอดเงินในอะไรนะของแม่ค้าออนไลน์อ่ะ ที่หลบหลีกภาษีเนี่ย เขายังต้องออกเป็นกฎหมายเลยนะครับ ไม่ใช่จู่ๆนึกอยากจะเอามาเอ้ยธนาคารพาณิชย์ธนาคารเอกชนส่งมาให้ดูหน่อยสิ บัญชีของคนเนี่ยไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยเอาส่งมาดูหน่อยสิได้เหรอเขาเป็นเอกชนนะ งั้นมันมันก็มันจะเป็นเผด็จการมันจะเป็น มันจะเป็นอำนาจแบบไหนอ่ะ คุณผู้ชมนึกออกไหมรัฐบาลอยู่ๆจะทำนโยบายขึ้นมาแล้วไปสั่งเนี่ยธนาคารสีม่วงก็ได้สีเขียวก็ได้เฮ้ยเอาบัญชีมาดูดิ เอามาดูให้หมดเลยเอามาดูให้หมดเลย ดูได้ไหมคุณผู้ชมคิดว่าทำได้ไหมผมไม่รู้นะแต่โดยส่วนตัวคิดว่ามันไม่ใช่หลักอะนะครับ ไม่ใช่มาขัดแต่ต้องเอาความจริงมาพูดกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นปัญหาทันทีแค่กลุ่มคนละครึ่งนะครับ คุณจะรู้ได้ไงว่าใครมีรายได้น้อยรายได้มาก ถ้าคุณมีระยะเวลานานกว่านี้เช่นว่าทำงานกันเป็นปีนะครับมันก็คงไม่ใช่เรื่องยากก็ค่อยๆทำกันไป ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบไปนู่นนี่นั่นแต่นี่คุณเหลือเวลาอีกสองอาทิตย์นะไม่ถึงซะด้วยซ้ำไป สัปดาห์หน้าคุณจะเหลือเวลาทำงานอีกสิบวันตัดเสาร์อาทิตย์ของคุณออกด้วยอะ ข้าราชการทำงานเนี่ย คุณเหลือเวลาทำงานอีก เจ็ดแปด วันคุณจะเอาอะไรไปตรวจสอบทัน ผมทุบโต๊ะเลย เป็นไปไม่ได้ แล้วพอมันเป็นไปไม่ได้คุณพยายามตะบี้ตะบันจะทำให้ได้แล้วไปดึงเอา เอ ไอ มาทำเนี่ยนะครับเดี๋ยวมันจะมั่วเหมือนรอบที่แล้วนะเพราะคุณลนคุณรีบ คนจนเสือกไม่ได้ ไอ้คนมีสตางค์เสือกได้ มั่วซั่วกันไปหมดจนต้องประกาศแล้วถอนออกถอนเข้าขอยกเลิกอะไรก็ไม่รู้ คุณมีเวลาเจ็ดวันถึงสิบวันเท่านั้นนะครับท่านนับถึงสัปดาห์หน้าเพราะต้นเดือนกุมภาพันธ์เงินต้องออกแล้ว คุณจะไปจ่ายเขาเมื่อไหร่อ่ะ นะครับ จะไปจ่ายเขานู่นเหรอปลายกุมภานู่นเหรอ ไปจ่ายเมษานู่นเหรอ มันไม่ได้มันต้องคู่ไปกับเวลาด้วย อันนี้แค่พูดสองกลุ่มนี้ก็เริ่มปวดหัวแล้วใช่ไหมคุณผู้ชมครับ ส่วนที่เหลือไม่ว่าจะเป็นเกษตรกร อันนั้นไม่น่าห่วง กลุ่มเปราะบางถ้าเขาจะให้ก็ไม่น่าห่วงอะ ฮะ แต่ยังมีพี่น้องประชาชนอีกจำนวนมากที่เขาผิดหวังจากโครงการเราไม่ทิ้งกันรอบแล้ว และเขาเข้าไม่ถึงอะไรเลย เข้าไม่ถึงทั้งเนี่ย คนละครึ่ง เข้าไม่ถึงทั้งสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยจะเป็น ที่บอกว่าจะไปเปิดเว็บไซต์เราชนะขึ้นมาอีก นี่ยังไม่นับกลุ่มมาตราสามสิบสามประกันสังคมที่ผมโวยวายอยู่ ว่าพวกเขาควรได้รับ เหลือเวลาอีก เจ็ดถึงสิบ วัน เจ็ดถึงสิบ วัน เอาเวลาที่ไหนไปตรวจสอบครับ เพราะฉะนั้นมันจึงมีไอเดียที่ผมนำเสนอออกไปเนี่ยเพื่อต้องการพูดให้เห็นถึงปัญหา หลายคนก็เสนอเข้ามาครับว่างั้นก็ตามทะเบียนบ้านเลย งั้นก็ตามสำมะโนครัวเลย งั้นก็ตามบัตรประชาชนเลย ล่าสุดในที่ประชุมบอกว่าจะใช้งบ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านมันบอกอะไรคุณผู้ชมรู้ไหมฮะทำให้ตายก็ได้แค่สามสิบล้านคน เพราะคนละ เจ็ดพัน โยนเงินลงมา สองแสนหนึ่งหมื่น ล้านเอา เจ็ดพัน คูณสามสิบล้าน เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดก็ สองแสนหนึ่งหมื่น ล้าน คิดให้ตายยังไงก็ได้สามสิบล้านคน แต่ถ้าบอกว่าเฮ้ยสี่สิบล้าน สี่สิบล้านมันก็ต้อง สองแสนแปดหมื่น ล้านไง สี่สิบล้านคน นะครับเพราะนั้นเนี่ย นี่คือสถานการณ์ล่าสุดเลยนะครับเขายังคิดไม่ออก ผมเตือนเลยนะว่า ถ้าไปเอา เอ ไอ มาทำอีกเนี่ยนะ แล้วซีซัวมั่วซั่วกันอีกเนี่ยนะครับมันหมดแล้ว มันหมดแล้วจริงๆวิธีคิดที่บอกว่าเขาเรียกว่าวิธีคิดจะพิสูจน์ความจนน่ะ คือใครจะได้ต้องพิสูจน์ความจนกันก่อน มันกลายเป็นหลักการนั้นนะ เพราะสวัสดิการแห่งรัฐมันเป็นบัตรคนจนไงคุณพิสูจน์มาแล้วอ่ะคุณได้ ส่วนที่เหลือเราจะพิสูจน์ความจนของคุณ เล่นอะไรกันเนี่ยพิสูจน์ ก็คือพิสูจน์รายได้น้อย และอะไรคือรายได้น้อยรายได้มากผมเคยพูดไปแล้วว่าบางคนตัวคนเดียวเงินเดือน หมื่นห้าพัน อยู่กินสบาย บางคนฐานเงินเดือนระบุว่า เจ็ดแปดหมื่นห้าหกหมื่นแต่เลี้ยงดูทั้งบ้าน มีครอบครัวมีลูกมีพ่อมีแม่ต้องเลี้ยงดู หมื่นห้าพันกับคนเงินเดือนห้าหกเจ็ดหมื่นเนี่ยบางครั้งความสุขความสบายต่างกันลิบลับเลยนะ ก็ภาระมันเยอะไงผมต้องบอกว่าหนี้ครัวเรือนมันสะท้อนออกมาอยู่แล้ว นะเพราะนั้นเนี่ยคุณจะเอาอะไรมาวัดครับ อย่าวัดเลยครับ ให้ไปเถอะครับ จะเคาะให้อะไรกันยังไงก็ซัดเลยครับ นะครับ ถ้าคุณมามัววัดความจนกันเนี่ยนะครับโอ้โห ผมว่า สิ้นเดือนนี้หรือว่าต้นกุมภาเนี่ยดีไม่ดีไม่ได้ตังค์นะครับ มันต้องรีบจ่ายไงมันต้องรีบใช้ ทั้งต้องทำให้ละเอียดแล้วก็ต้องทำให้เร็วด้วยผมก็ให้กำลังใจ นะครับแต่เป็นสื่อมันก็ต้องเอาข้อมูลข้อเท็จจริงมาพูดกัน นะครับ และผมก็ต้องรักษาผลประโยชน์ให้กับประชาชนผมไม่ได้มีหน้าที่มารักษาผลประโยชน์ให้กับนักการเมืองรัฐบาล ผมก็ต้องพูดเพื่อให้ประชาชนชาวบ้านได้ผลประโยชน์ของพวกเขาเนี่ย มากที่สุดนะฮะอันนี้เป็นเป็นเรื่องเยียวยากับเรื่องของ โควิด สิบเก้า นะครับผมแถมเรื่องนี้ให้ละกันเห็นดราม่ากันเยอะมีภาพให้ดูด้วย นะครับคุณผู้ชมจำที่ชอนเขาบอกว่าพลเอกประวิตรเป็นคนน่ารักได้ไหมฮะนี่เขาไปทำคลิป เออคือ ก่อนที่ผมจะเข้าข่าวนี้เนี่ยนะผมขออนุญาตบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า เวลาเราเห็นใครในโซเชียลเนี่ยนะแล้วเรารู้สึกว่าเขาเป็นคนดีมากเนี่ยนะ เคสของฌอนเนี่ย มันคือตัวอย่างนะผมว่าคนไทยควรได้รับบทเรียนนะ หมายถึงว่าหมายถึงว่าได้รับประสบการณ์แล้วกัน ว่าการที่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราจะไปยกยอใครหรือเห็นใครดีมากๆเนี่ยอย่าเชื่อในสิ่งที่ตาเห็นอย่างเดียวนะฮะ มันมีอาจจะมีอะไรซ่อนอยู่ ข้างหลังฉากอยู่ที่ว่าเวลาและกรรมเนี่ย มันจะออกมาวันไหนเท่านั้นนะ เคสของฌอนเนี่ย เป็นตัวอย่างคุณผู้ชมจำได้ไหมโอ้โหนี่พระเอกมาเลยเป็นคนดีคิดบวกเป็นนักคิดนักเขียนนักสร้าง ทุกคนหลงไหล หลงรักเขา เราได้บทเรียนจากฌอนเนี่ย เพื่อเอามาปรับใช้ในปัจจุบันว่าเอ้ยถ้าเราไปรักใครมากๆไปชมใครมากๆเห็นใครโอ้โหดีไปหมดนู่นนี่นั่นเนี่ยเผื่อใจไว้บ้างนะครับ เผื่อใจไว้บ้างอ่ะทีนี้ผมเข้าเรื่องของฌอนเนี่ย ล่าสุดมันมีคนที่เขาอยู่ที่เชียงใหม่อะแล้วเขาก็ผ่านเส้นทางที่ไปปลูกป่ากันเนี่ยนะกับพลเอกประวิตรเนี่ยฌอนเนี่ยนะ เขาออกมาโพสต์ บอกว่า นี่เป็นภาพความเสื่อมโทรมเสื่อมโทรมนะครับของพื้นที่ดังกล่าวที่ดูแห้งแล้งต้นไม้ที่ปลูกไว้เหลือแต่กิ่ง แล้วก็ถามกลับไปที่คุณฌอนว่านายยังจำได้ไหมเดี๋ยวขอดูภาพหน่อย นี่ฮะ คุณ <laughs> ผู้ชมครับ ป่าที่นายเคยมาปลูกต้นไม้ที่นายเคยปลูกก็ยังไม่มีใบงอกออกมาสักใบเลยผ่านไปเป็นปีแล้วนายกลับมาดูแลบ้าง โครงการนี้เขาทำตั้งแต่ที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะยี่สิบเอ็ดโอ้โหคุณผู้ชมดูสิ รดน้ำกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมัน ผอมกระหล่องแก๊งอย่างเงี้ยคุณผู้ชมดูสิครับ เนี่ยมันต้องโอ้โหนี่ขยี้ตาแทบไม่ทัน เนี่ยทีมงานตัดสลับไปตอนภาพวันปลูกสินะ นี่ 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 แหม ผมก็ไม่มีอะไรจะด่าเขาแล้วนะครับคือ ให้คุณผู้ชมดูเอาตามข้อเท็จจริง นะ อืม โอ้โห ถ่ายรูปรดน้ำ ยิ้มแย้มแจ่มใส พอคณะพอรับเงินกันเสร็จเรียบร้อยเคยมาดูบ้างมาสักต้นหนึ่งเนี่ยผมถามจริงคนที่เคยมาปลูกเนี่ยเคยมาไหม นะ อืมโอ้โหนี่เขา เขาซูมให้ดูเลยอะไปถ่ายใกล้ๆมันแห้งนั้นมันตายแล้วมั้งเนี่ยคุณผู้ชม เห็นไหมฮะ โอ้โห คุณผู้ชม อย่างไรก็ดีนะฮะก็เป็นไปตามฟอร์มนะฮะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ซึ่งเป็นปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ย บอกว่าเออเอกสารตัวนี้เก็บไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมานะคุณจตุพรบุรุษพัฒน์เนี่ยปลัดทศเนี่ยบอกว่าที่เห็นเนี่ยนะมันแค่ผลัดใบ มันยังไม่ตายเข้าใจหรือว่า ต้นไม้ผลัดใบ การปลูกต้นไม้มันมีตายบ้างรอดบ้างเป็นเรื่องปกติ รู้ไหมที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยรอด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นปลูกกันไม่รู้จะกี่สิบกี่ร้อยต้นเนี่ย รอดหมดนะรอด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหนผมเห็นใบสักอันเลยเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ เหรอ นี่ผลัดใบเหรอ ทำไมผอมแบบเนี้ย แห้งเลยนะ เมื่อกี้ที่เขาไปถ่ายมาให้ดูเนี่ยมันแตกแล้วนะ เนี่ย นี่ผลัดใบเลยครับเนี่ย เหรอ อ่ะกลับไปดูเอกสารเมื่อสักครู่ มีคุณผู้ชมอาจจะมีคุณผู้ชมบางท่านบอกว่า ไม่ใช่เฉพาะโครงการนี้หรอกโครงการอื่นก็เป็น อ่ะก็ว่าไปมันก็ มันก็เป็นที่ รับรู้กันอยู่แล้วเพียงแต่เอาเรื่องนี้มาบอกต่อมันเกี่ยวข้องกับการใช้งบประมาณ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวขอดูภาพเอกสารนี่คุณผู้ชม คุณผู้ชมก็เข้าไปดูใกล้ๆนะ นี่คือรายจ่ายนะ ของโครงการเนี่ย Climate หรือเปล่าเขาเรียกเนี่ยภาษาอังกฤษเนี่ย Festival ปลูกป่าประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมดูในรายการค่าใช้จ่ายนะ หมดไปกับการทำอีเวนต์การทำกิจกรรมการเอาคนดังๆมาทำคลิป ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ยี่สิบกว่าล้าน เงินผมเงินคุณผู้ชมทั้งนั้นน่ะ เงินภาษีทั้งนั้นเอาว่ากันตามตรง นะครับ เอาไปจงเอาไปจ้างไอ้พวกไอ้ชอนอะไรแบบเนี้ย นะดาราคนอื่นมาถ่ายรูปมารดน้ำมัน มันไม่ได้ผลหรอกครับ การปลูกป่าแบบนี้มันไม่ได้ผลหรอกครับ มันคือการทำเอาอะไรคุณผู้ชมก็รู้อยู่แก่ใจ มัน ใช้ไม่ได้ แล้วพอคุณปลูกกันเสร็จคุณก็ทิ้งทิ้งขว้างๆแบบนั้นเหรอดูสิ ยี่สิบกว่าล้าน นะ โอ้โหคุณผู้ชม วิธีการปลูกป่ามีคนบอกนะครับว่าดีที่สุดเนี่ยไม่ต้องปลูกหรอกอย่าไปยุ่งกับมันนั่นนะ เรื่องจริง ไม่ต้องไป โอ้โห ไปปลูกป่าถ่ายรูปกันอือหืออือหืออือหือนะครับไม่ต้อง นะครับอย่าไปยุ่งกับมันก็พอ ป่าไม้เนี่ยมันมีกลไกของมันเอง นะครับ เห็นแล้วก็ สะท้อนใจนะครับสะท้อนใจเอาข่าวนี้มาปิดท้ายนะ ภาษีของประเทศชาติทั้งนั้นนะครับ หมดเวลาแล้วครับสำหรับขยี้ข่าวทอล์กกับยุคลผ่านทางช่องจาม ดอท คอม นะครับขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ